พวงมณีก็คือทุเรียนหอมดึบ มือลั่นลง ไอ จี ไป pre-order กันไหม คือมากันแบบรัวๆจนที่แบบพิมพ์คงไม่ทันยังไม่โอนหัวละบาทสี่สองแปด
ผ่านค่ะ
นี่คือปิดปิดกล่องแล้ว
อันนี้คือพร้อมส่ง สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยมานั่งอยู่ท้ายกระบะนะครับผมเต็มไปด้วยทุเรียนที่ตอนนี้ก็ออกไปเยอะแล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราได้นำทุเรียนพวงมณีมาจากจันทบุรี วันนี้ก็เป็นวันที่เรากลับมาที่กรุงเทพเพื่อมาส่งของให้กับลูกค้าของเราตอนนี้ก็กำลังมีการติดต่อลูกค้าชั่งน้ำหนักแพ็คลงกล่อง และเดี๋ยวเพื่อที่จะได้ไปส่งบริษัทขนส่งให้กับลูกค้า วันนี้จะเป็นวันที่เราจะมาวุ่นๆกับบักโพ in Office เออไม่เคยมีเลยนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปชมภาพของความวุ่นๆในวันนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้งๆให้เราด้วยนะครับ พวงมณีก็คือหนึ่งทุเรียนเขาเรียกทุเรียนเบญจพรรณคือเป็นพันธุ์เก่าแก่ เม็ดอาจจะใหญ่นิดนึง แต่ว่าเนื้อเนี่ยคือแบบว่าหอมดึบเหมือนกินทุเรียนพร้อมกาแฟ มันมีกลิ่นครีมมี่แบบอย่างนั้นเลยทีเดียว ลูกจะอยู่ประมาณสักเอ่อโลไปปลายๆจนถึงประมาณสองโลกว่า
ไปเอาที่สวนตั้งแต่กี่โมง
ๆรับมาเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามกว่าเสร็จปุ๊บเราก็ขับกลับมากรุงเทพเลย
ตีรถกลับมากรุงเทพเลย
ใช่ ช่วงกินเนี่ยคือสมมติตัดวันนี้ภายในอีก สองสามวันเนี่ยปอกกินละ มันจะมีความพอดีของเนื้อที่สุกพวกนี้คือไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะเหมือนหมอนทองไม่ต้องเหมือนอะไร ดมพอเริ่มมีกลิ่นหอมๆออกมาเนี่ย
แกะเลย
เราเริ่มแกะดูพูได้แล้วเราก็เพราะว่าทุเรียนธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ป้ายยาเนี่ยมันก็จะไล่สุกตามพูอยู่แล้ว
อืม อืม
นะถ้าเกิดสุกพร้อมกันก็โชคดีไป แต่ว่าภายในสองวันเนี่ยกินหมดลูกแน่นอนคือสภาพที่เห็นที่นั่งทำกันอยู่ในที่จดมือทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะว่ามือลั่นลง
อืม
ไอ จี ไป
ลั่นว่าอะไรพ่อ
ลั่นว่า pre-order กันไหม
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละ คือมากันแบบรัวๆจนที่แบบพิมพ์คงไม่ทัน เริ่มจากการที่เราจด list ลูกค้าไว้ในช่วงที่เรากำลังอยู่ที่จันทร์แล้วก็ทีมงานใช่ไหมทั้งแอนทั้งน้องจิ๊บอยู่บนรถเนี่ยเขาจะกดจดออเดอร์กันตลอด
ฮะเดี๋ยวนะ
จด
ในระหว่างขับรถเนี่ย ออเดอร์มาแล้วเหรอ
ออเดอร์มาแล้ว
อ๋อเหรอ
ออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาตลอด
ระดมกันมาเป็นแบบเหมือนทวงหนี้
ถูกต้อง
โอ้โห มากันเพียบเลย
ใช่ก็ต้องจดชื่อจดมือไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ต้องมาไล่ตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นคนๆไป
แล้วเราจดเวลา
โดยการที่เอาคนที่อยู่ไกลอยู่ทางต่างจังหวัดเนี่ยขึ้นก่อนส่งกรุงเทพเนี่ยวันนี้ก็ถึงบ้านเขาก็รอได้
อืม อ่า
ส่งพรุ่งนี้เขายังรอได้แต่คนต่างจังหวัดให้เขาเสี่ยงไม่ได้
อ่าอืม ไม่ได้
เราต้องปล่อยของออกให้เขาภายในวันนี้ให้ได้
ลูกค้าเขาออเดอร์ บางคนก็สั่งสองลูก บางคนก็สั่งหนึ่งลูก บางคนก็เอาห้าลูก คุยถูกคอก็ เอฟ ไปสิบลูกอย่างนี้ก็มีค่ะ
อ๋อบิวนี่ปิดการขายมีจังหวัดอะไรที่จังหวัดไกลๆอ่ะ
คุยถูกคอ จัง ไกลๆมีภูเก็ตเชียงราย นครศรีธรรมราชก็มี
อ่าต่างประเทศมีไหมฮะประเทศอะไรฮะ
อยู่เยอรมัน
แล้วส่งไหมเนี่ย
อ๋อไม่ส่งค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้
อืม
เมื่อคืนนี้น่ารักมากเลย คือเราปิดบิลแรกของล็อตเนี่ย ตอนที่ทุเรียนเพิ่งมาถึงเมื่อคืนจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับผมเขาอยู่ที่ออสเตรเลีย
ค่าจัดส่งร้อยสามสิบ เอ้ยร้อยแปดสิบ
จริงอ่ะอยู่ออสเตรเลีย
แล้วแล้วพ่อแม่เขาอยู่ชัยภูมิใช่ไหมเขาอยากให้แบบพ่อแม่เขาได้กินของเรามากๆ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วคือเขาบอกยังไงก็อยากให้พ่อแม่กินให้ได้ ตอนแรกเราแบบว่าเหมือนจะปิดมันคือจะไม่พอแล้ว แต่เขาแบบขอเถอะค่ะสักสองสามลูกก็ได้
อืม
เราก็ให้เขาได้สามลูก
ใช่
เราก็เลยปิดจ็อบถ่ายรูปให้เขาเสร็จเมื่อคืนเรียบร้อยเลย เปิดประเดิมด้วยก็ต้องขอบคุณน้องมากๆนะคะเขาก็เลยเข้า
อืมอืม
คือตอนที่เขาเข้ามาทาง
มาแอบ
ไอ จี อ่ะมันมันออเดอร์มันเต็มหมดแล้ว
ใช่
อ่า
ตอนเราก็เลยใช้วิธีการเอาออเดอร์นะจ๋าเนี่ยแหละ
เออ
เดี๋ยว
คือพูดง่ายๆคือมันจะมี
เดี๋ยว
order in house คือ
อ่ะสองลูกบางกะปิ
มีโค
ครอบครัวเพื่อนพี่น้อง
โควต้าแบบว่าวงใน
เออ แต่คนใกล้ตัวที่สุดเนี่ย
อืม
ต้องรอได้
อ๋อโอเค
เออแต่ลูกค้าแต่ลูกค้าที่น่ารักเขารอไม่ได้
เดี๋ยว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 ของลุงเนี่ยก็ก็ไปแล้วใช่ไหม
ของลุงยังนะของลุงของลุงยังอยู่ในกองโควต้าเพื่อนแต่วันนี้เนี่ยอาจจะต้องยอม
อาจจะต้องยอม
อาจจะต้องมียอม
แต่นะเป็นคนไปตอบ ไอ จี ให้นะตัดออเดอร์นะไปเหรอ
อ่าเดี๋ยวนะ
ก็ยกให้เขาไปนะ
สาม
สามสอง
สามสองจุดหนึ่งหก
ไอ้ที่จดนะพ่อคืออะไรเมื่อกี้
อันนี้คือก้านที่เราจะบอกอันนี้คือแบรนด์เขยจันทร์ในไทยใช่ไหมอันนี้คือที่ผมทำทุเรียนส่งจีนปีที่แล้ว
อ่า
หนึ่งจุดห้าหกหกหนึ่งจุดห้า
อ่าเราก็จะไปพันก้านแบบนี้
อ๋อเป็นเป็น
หกหก
สติกเกอร์ก็จะมี
เป็น
ราคาสอง
พร้อมบริโภคใช่ไหมฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ แล้วก็จะมีน้ำหนักต่อกิโลแล้วก็ราคาหน่วย
เนื่องจากทุเรียนอ่ะมันมีขึ้นลงในแต่ละวันไม่เท่ากัน
อืม
และอันนี้เราให้ทุเรียนเขาคัดมาเป็นแบบพรีเมียม
อืม
แล้วเราก็มาดูว่าค่าบริหารจัดการของเราอ่ะนิดๆหน่อยๆเท่าไหร่เราก็จะแจ้งราคาไปว่าอ่ะแม่ได้ราคานี้มานะลูกค้ารับได้ไหมก่อนถ้าลูกค้าพอใจปุ๊บอ่ะทางนี้เขาก็แพ็คลงกล่องถูกไหมติดขั้วติดอะไรแล้วแพ็คลงกล่องก่อนแต่ยังไม่ปิดกล่องนะถ้าลูกค้าโอนปุ๊บปิดกล่อง
อ๋อ่
ใช
ภาษามากๆเลยเงินมาการแสดงไป
เออ
เวลาส่งเนี่ยที่เราต้องมานั่งทำแมนนวลเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเราบอกว่าอ่ะสองลูกนะคะส่งบางกะปิเราก็จะแจ้งน้ำหนักรวมเข้าไปสามจุดหกห้ากิโล
เพชรอันนี้ลายชื่ออะไรอ่ะ
คุณ
ราคารวมก็คือห้าร้อยแปดสิบสาม
ออเดอร์ในกรุงเทพ
บาท
อันเนี้ย
ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยสามสิบบาท
เจ้าเดียวกันแต่อันนี้ส่งสกล
ใช่
รวมยอดโอนเจ็ดร้อยสิบสาม
อันนี้ส่งสกลอันนี้ส่งกรุงเทพ
บาทนี่คือเราต้องละเอียด
แล้วเราก็จะมีรูปเราก็จะมีรูป
เจออะไรใช่ไหมคะคุณแม่
แต่ละคนเนี่ยได้น้ำหนักเท่าไหร่
แต่ละรูป
ได้ลูกไหนไป
แล้วก็มารวม
ได้น้ำหนักเท่าไหร่
นี่มันเที่ยงสิบแปดอยู่กินข้าวก่อนไหม
นี่ ผ่านไปกี่ลูกแล้วอะพ่อเอ้ย
โอ้ยตอนนี้
ผ่านไปครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางใช้เวลาสามชั่วโมงแต่เก้าโมงสิบสิบเอ็ดเที่ยง
สามชั่วโมง
นี่สามารถใส่กล่องได้กินก่อนได้เลยใช่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
พ่อนี่ลูกค้ามารับมารับเองเลยเหรอ
มารับเองมารับเองแล้วใช้รถส่วนตัวตอนแรกที่ว่าก็มีอะไรมาใส่สุดท้ายเดินออกมาอีกทีเขากำลังจัดจัดกันอยู่เอาเอาแล้วก็ต้องเอากล่องให้เขาสิ
เออ
ใช่ ยัง
ดมแล้วรู้เลยเหรอพ่อ
ใช่มันจะถ้าเกิดพร้อมมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆมาแล้วแต่ตอนนี้ยัง
อันนี้คือปิดปิดกล่องแล้ว
อันนี้คือพร้อมส่ง ใช่
แล้วเอาไปไหนอะพ่อ
เอามาเรียงไว้เดี๋ยวไปเคอรี่มารับครับผมนี่ก็มาไฟที่เอากลับมากินพวกลูกที่ช้ำ นอกจากหลังจากที่ขายที่จันทร์ไปแล้ว
อืม
นี่กล้วยก็สวนเราที่ตัดเอง
อืมภูมิใจในตัวแม่ไหมเนี่ย
ที่สุดของจ้าภูมิใจในทุกคนพนักงานทุกคนรวมถึงตัวเองด้วย
พรณชา
นะเกิดอะไรขึ้น
ปอปลานะไม่ใช่ขอไข่อ่าไปเลย
คือมันมีปัญหาเรื่องการ
ปอปลาเลย
อ่าน ลายมืออ่านไม่ออก
ลายมือใคร
ลายมือจริงพรมุชาหรือว่าพรณชา
ปอปลาปอปลาหางยาวปอปลา
คือ นอกจากจะเขียนภาษาอังกฤษผิดหมดแล้วเนี่ย
หางสั้นขอไข่
แม่คือจะตรวจว่าใครใครโอนเงินมา
ต้องรีเช็คใช่ ใช่ต้องตรวจทานเบอร์โทรศัพท์หน้ากล่องให้
อืม
คุณอนันต์
ชัดเจน คุณอนันต์ชื่อไม่น่าจะใช่อนันต์นะอินพันธ์
เก้านอก อินพัน
โอ้โห
เดี๋ยว แม่แม่แล้ว
ครับ
แล้วส่งโดยอะไร
โอ้ได้สิบแปด
ส่งโดยบริษัทขนส่งอยู่หน้าบ้านเราเองเดี๋ยวเราก็แค่เดินไปขนไปส่งนะ
ไปกี่โมงแล้วถึงกี่โมงแม่
กล่องใช่ไหม
บางทีเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เกินวันหนึ่ง
แปด
แต่ถ้าตกหล่นมันก็จะเป็นสองวัน
อ่า
สิบแปดกล่อง
แต่แม่
อืม
เตรียมไว้แล้วก็คือว่าของของแม่มันกินได้วันพุธวันพฤหัสวันนี้วันจันทร์ถูกไหม
อืม วันพุธก็ยังได้
ก็ถึงวันพุธก็ยังได้ได้
ก็ยังดีแต่เราก็เขียนไว้แล้วแหละว่ากินวันไหน
ใช่ ใช่เราเขียนไบเบิลไว้อย่างนี้มันมันก็เป็นหลักฐานด้วยว่าเราได้โอนไปแล้วมีการ
สิบแปดกล่องครบครับ
read ไปแล้วด้วย
อืมอืมอืม
บางทีถ้าเราใส่ไปในกล่องใช่ไหม
อืม
แล้วเกิดมันตกหาย
อืม
ลูกค้าไม่รู้อะไรเงี้ยทุเรียนพวงมณีทานได้วันพุธหรือวันพฤหัสให้ลูกค้าลองดมกลิ่นดูวิธีการเคลมสินค้าคือของเรารับเคลมด้วยนะขอความกรุณาทางลูกค้าทำการถ่ายวิดีโอคลิปตอนแกะออกจากกล่องก่อน
อืม
และให้ถ่ายวิดีโอตอนปอกเช่นเนื้อเน่าไส้เน่ามีหนอนหรือทุเรียนอ่อนเราก็จะรับเคลมสินค้าให้แล้วก็เราบอกด้วยนะว่า
เออ
ธรรมชาติคือถ้าได้ทุเรียนไปแล้วเนี่ยอย่าวางบนพื้นปูน
อืม
หรือพื้นกระเบื้อง
อืม
บางทีมันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยสุก แบบสุกไม่พร้อมกันหรือว่าขึ้นพ็อปขึ้นลา
อ๋อเพราะว่าความร้อนจากข้างล่างขึ้นมาเหรอ
ใช่ใช่วางบนกระดาษกล่องหรือไม่ก็วางบนโต๊ะไม้หรือโต๊ะกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่ได้มีอุณหภูมิสะท้อนเอาเข้าตู้เย็นได้ไหมแม่
ใช่ อย่าเพิ่งต้องรอให้มันมีกลิ่นแต่ถ้าใครได้รับทุเรียนไปแล้วพวงมณีนี่นะมันสามารถแกะได้เลยไงทันที
อืมแกะแล้วต้องกินให้หมดเดี๋ยวนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่แกะแล้วใส่ Tupperware
แกะแล้วห่อกระดาษ ห่อกระดาษ
ใส่ใส่กล่อง
ใส่กล่อง
ไม่ต้องห่อกระดาษใส่กล่องใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็น
อืม แค่นั้นพอ
ใช่
อ๋อ
ลุงอย่าถามแม่เยอะ ไม่กินทุเรียน เขาจะมารับประมาณกี่โมงคะ
อันนี้มาตอนสี่โมง
มาสี่โมงเย็น
อ๋อโอเคมีเวลา
นะมันก็พอดีอ่ะพอพรุ่งนี้เขาก็กระจายส่ง
นั่นหมายความว่าที่เหลือทำให้เสร็จภายในสี่โมงก็จะเป็นผลดี
ถูกต้องถูกต้องทั้งหมด
นี่กี่โมงแล้วอะ
บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไอ้ยาเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วแหละ
เที่ยวสุบินลายอะไร
เออที่ยี่สิบห้า
อืมตอนนี้ต้องทำกับเวลานิดนึงเพราะว่า
ใกล้สี่โมงแล้ว
ใกล้สี่โมงแล้ว
เอาเลย
ยี่สิบห้าอยู่กล่องไหนคะ
อ่ะมิสจีเอาออกไปเลยค่ะดำเนินการแล้วค่ะ
นี่กล่องใหม่
ใช่
โอ้
แป๊บนึงพี่แมนค่ะ
เปียอะไรอะไรครับเยาวเรศ
นะ ทำไมเหตุการณ์มันวุ่นวายเหลือเกินนะ
มันมีเวลาจำกัด
เยาวเรศ
ไม่มีใครคุยกับลุงเลยอะ
เปีย
ที่ชาวเยาวเรศ
เอ้านะ
เดี๋ยว
บาทสี่สองหกจุดแปดแปด
นี่สองสี่เก้าสองศูนย์
แปด สีขาวสีขาว
ออเดอร์ใหม่นะคะ
ยังไม่โอนหัวอะไร
อันนี้สามสิบสามนะ
นะ
ยัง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 
อยู่ใช่ไหม
ส่งได้เลยนะข้างหน้า ผ่านค่ะทำงานแข่งกับเวลามาก พี โอ พี สะ พี โอ พี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปก่อนเลย
อ่ะไป ตอนนี้คือแพ็คของใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยส่งไปส่วนใหญ่แล้วเหลือแต่แค่ตอนนี้ที่ต้องติดต่อลูกค้าที่เหลือที่ตอนนี้ยังติดต่อเขาไม่ได้เขาอาจจะยุ่งอยู่
นี่นี่ก็วุ่นวาย
วุ่นวาย
วุ่นวาย
ถามว่าได้นั่งหรือยังแบตก็หมดที่ใช้แบตสำรองต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลามาก
โทรศัพท์ร้อนฉ่า
ก็ไม่รู้สินะสงสัยต้องได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะมันจะได้เร็ว
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรแว่วๆอืมตอนนี้กี่โมง
เสียงอะไรแว่วๆอ๋อ
ฮะ
อีกห้านาทีสี่โมง
เอาบินซิบินแม่นภาอยู่ไหน
ไปแล้วนี่
โหสองลูกศูนย์ห้าสามไป
ทันเว้ยห้านาที
คนนี้ค่ะ
ออเดอร์สุดท้ายชื่ออะไรนะ
แอน
A N N
สามลูกอ่ะ
แอน
วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันเต็มๆนะที่เราตื่นกันแต่เช้านะครับผมแล้วก็มาระบายทุเรียนออกไปนะครับผมให้กับทางลูกค้านะครับเราได้ส่งไปหมดแล้วยังไงก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าน่ารักแล้วก็อุดหนุนเขยจันท์มาตลอดนี่แหละบรรยากาศของการทำงานจริงๆของพวกเราเวลาที่อยู่ออฟฟิศกับเวลาถึงหน้าผลไม้ก็จะวุ่นๆแบบนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้งๆให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ